สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับยูกิไหทองคำเตรียมส่งเพลงเพ็ญผกาวอนแฟนแบบด่วนๆยูกิเพ็ญผกาหมอลำสาวที่มีอายุน้อยที่สุดในวงการนะครับล่าสุดเธอได้ประกาศออกจากคณะหมอลำชื่อดังอย่างวงหมอลำเสียงวิหคทำเอาแฟนคลับนั้นช็อกไปตามๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นจนยูกิเพ็ญผกานะครับต้องมาโพสต์ถึงสาเหตุที่ต้องลาออกว่าทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างทำให้ไม่สามารถไปต่อได้พร้อมข้อความเปิดใจดังนี้นะครับสี่ปีที่ผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆจากหมอลำเสียงวิหคขอบคุณบอสทั้งสามที่ให้โอกาสขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเคียงข้างเป็นกำลังใจและคอย support หนูมาโดยตลอดมาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างและปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเองหนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกันจากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะงานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นใจหายเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับยูกิเพ็ญผกาจำนวนมากนะครับแต่งานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชรครับเมื่อประจักษ์ชัยไหทองคำนั้นออกมาประกาศต้อนรับยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ค่ายไหทองคำโดยได้โพสต์ข้อความระบุสั้นๆนะครับบอกว่ายินดีต้อนรับยูกิเพ็ญผกาสู่ไหทองคำครับและอีกโพสต์ดังกล่าวนะครับก็ได้ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก ยูกิยูกิเพ็ญผกาฟ้าส่งมาให้เธอเป็นซุปตาหมอลำสู่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดตอนแรกน้องว่าจะขอหยุดพักสักเดือนแต่ผมเพิ่งติดต่อพ่อแม่และยูกิได้เมื่อคืนเพราะพี่ๆสื่อมวลชนติดต่อสัมภาษณ์จนสายไหมรายการทีวีมากมายหลายช่องครับวันนี้นัดกันบ่ายสองเซ็นทรัลขอนแก่นพร้อมเซ็นสัญญาเข้าไหทองคำทันทีบุญถึงการศีลเสมอกันวาสนาถึงกันจึงได้มาร่วมงานกันฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ยูกิฝากติดตามน้องเหมือนเดิมด้วยนะครับผมจะต่อยอดความดังให้น้องให้ดีที่สุดเต็มความสามารถครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีกับยูกิเป็นจำนวนมากครับพร้อมบอกว่าจะคอย support ผลงานของน้องตลอดไปและเชื่อว่าหลังจากนี้ค่ายไหทองคำต้องดังยิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับยูกิเพ็ญผกาก็ได้เตรียมซิงเกิลเปิดตัวศิลปินเดี่ยวสายอินดี้หมอลำเพลงแรกนะครับกับเพลงเพ็ญผกาวอนแฟนจากปลายปากกาของบิ๊กภูมารินครับนักแต่งเพลงมาแรงอายุน้อยโดยหลังจากยูกิเพ็ญผกานะครับลงจากเวทีหมอลำเสียงวิหคเธอก็มีเพลงของตัวเองจึงติดต่อบิ๊กภูมารินให้แต่งเพลงเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวเพื่อจะได้สื่อสารกับแฟนๆอย่างต่อเนื่องจึงเป็นที่มาของเพลงเพ็ญผกาวอนแฟนครับซึ่งบิ๊กภูมารินเผยว่าใช้เวลาแต่งหนึ่งวันนะครับเนื้อหาแนวศิลปินขอเปิดตัวเป็นกำลังใจแฟนๆขอแรงเชียร์เป็นแนวลำเดินกาฬสินธุ์พอยูกิเห็นเนื้อแล้วฟังไกด์แล้วเธอก็น้ำตาไหล เพลงจะเข้ากับชีวิตของยูกิเลยชอบมากเนื้อว่าจากชัยภูมิย้ายมาอยู่ที่อุดรเพื่อเป็นศิลปินตามความฝันเพราะฉะนั้นแฟนๆของยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำเตรียมติดตามรอฟังผลงานเพลงแรกในค่ายไหทองคำของยูกิกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ